หิวหนูหิวหนูหิวหนูเลยหมูกระทะหิวหนูหิวหนูหิวหนูเลยหมูกระทะหิวหนูมาหาหนูหน่อยมาหิวหมูมาหาหนูหน่อยมากินหมูกระทะปาปูกาหนู อ่ะพี่หิวหมู
ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเพื่อนๆชอบกินหมูกระทะกันไหมครับ
กินหมูกระทะ
ผมเนี่ยถือว่ากินเป็นประจำเลยนะฮะไม่ว่าจะไปกินกับเพื่อนหรือว่ากินกับครอบครัวครับเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยก็เพิ่งไปจัดหมูกระทะกับเพื่อนๆมาเหมือนกันครับที่นี่เลยครับร้านพานชัยหมูกระทะที่ลิซ่าเนี่ยก็ยังมากินเลยนะครับและที่นี่เนี่ยมีเคล็ดลับด้วยนะครับเขาใช้คนอร์ในการปรุงไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปแล้วก็หมูหมัก ให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมสุดๆไปเลยฮะ
หิวหมูกระทะเมื่อไหร่อร่อยถูกใจใส่คนอหมูคนอก้อนลงน้ำนะยูคนอก้อนลงน้ำนะยูอร่อยจากกระดูกหมูเล้งโดนใจคนอผงลงเนื้อเลยไงคนอผงลงเนื้อเลยไงหอม
และตอนนี้เนี่ยทางคนอเขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรับทองกันด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันที่ Facebook คนอนะฮะหลังจากวันนั้นไปกินพานชัยมานะครับติดใจมากๆเลยฮะวันนี้เนี่ยจะมีเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านเราก็เลยจะมาทำหมูกระทะแบบทำง่ายๆไม่ต้องปรุงมากตามสูตรของพานชัยกันครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเอาคนอผงลงไปที่หมูนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับหมูหมักมีความอร่อยเข้มข้นหอมเครื่องเทศมากขึ้น อันนี้เนี่ยวิธีการเลือกส่วนของเนื้อหมูนะครับก็จะเลือกเป็นส่วนที่ไขมันน้อยเช่นส่วนสันในนะครับหรือว่าเป็นส่วนของสะโพกนะครับแต่ว่าในส่วนของสะโพกเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีความเหนียวมากขึ้นเนี่ยเราก็เลยต้องใช้การหมักเพื่อทำให้ตัวสะโพกเนี่ยมันนุ่มมากขึ้นครับในส่วนของไก่นะครับเราจะเลือกเป็นส่วนที่ไขมันน้อยเช่นเดียวกันครับนั่นก็คือส่วนอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่รู้สึกว่าอกไก่แห้งเกินไปเนี่ยทานเป็นสะโพกไก่หรือว่าน่องไก่ก็ได้นะครับแต่ว่าปริมาณไขมันอาจจะเยอะขึ้นมานิดนึงเลือกที่จะเอาหนังออกก็จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้ครับในระหว่างที่เรารอหมูหมักนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซุปกันต่อครับต่อด้วยน้ำคนอร์ก้อนลงน้ำครับ เพราะว่าคนอร์ซุปก้อนรสหมูเนี่ยทำจากกระดูกหมูเล้งแท้ส่วนที่ดีที่สุดของหมูหนึ่งตัวเนี่ยมีเพียงชิ้นเดียวและมีเครื่องเทศหอมอีกสี่ชนิดไม่ว่าจะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยหัวหอมมาทำเป็นน้ำซุปถึงแม้จะปรุงน้อยเนี่ยแต่รสชาติอร่อยกลมกล่อมแน่นอนครับเคยมีคนถามนะครับว่ากินหมูกระทะยังไงให้ดีต่อสุขภาพจะบอกว่าไม่ยากเลยครับแค่เราใส่ใจในการเลือกวัตถุดิบลดการปรุงให้น้อยลงเลี่ยงเนื้อสัตว์ที่มีปริมาณไขมันสูงเท่านี้เนี่ยก็ช่วยได้แล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของหมูกระทะเลยก็คือน้ำจิ้มครับวันนี้ผมเลือกที่จะทำน้ำจิ้มกินเองนะครับเพื่อที่ผมจะได้ควบคุมปริมาณการปรุงได้ด้วยครับ
จ้าพี่หิวหมูหรือหนูจ้ากินหมูกระทะปาปูกาหนู เอาคีบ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 หมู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  ยาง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  สุกแล้วก็กินแล้วก็ฟี พี่หิวหมูทะเมื่อไหร่ไม่ต้องคิดถึงใครพี่คิดถึงหนูบ้านหนูมีหมูเยอะนะบ้านหนูมีหมูเยอะนะพี่หิวหมูทะหรือว่า หิวหนู หิวหนูหรือหมูกระทะหิวหนูหิวหนูหิวหนูหรือหมูกระทะหิวหมูมาหาหนูหน่อยมาหิวหมูมาหาหนูหน่อยมากินหมูกระทะปาปูกันหนู อ่ะพี่หิวหมูหรือหนู
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติของหมูกระทะทำเองเนี่ยเป็นยังไงครับ
เอาคีบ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 หมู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  ยาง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 
อืมจะบอกว่ารสชาตินะอร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วทุกคนก็เห็นว่าใช้วิธีการปรุงเนี่ยน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ คราวนี้เดี๋ยวมาชิมตัวน้ำซุปกันบ้างนะครับ นี่สีเหลืองทองน่ากินมากเลยนะฮะ อืมอร่อยมากครับ คือจะบอกว่ารสชาติเนี่ยเป็นรสชาติของหมูเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าทำจากกระดูกหมูเล้งแท้นะฮะ แล้วก็มีเครื่องเทศหอมถึงสี่ชนิดนะครับ ทำให้รสชาติออกมาเนี่ยกลมกล่อมมากๆครับ และยิ่งพอใส่ผักต่างๆเข้าไปที่เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปแล้วเนี่ย perfect เลยครับ เห็นไหมครับว่าการทำหมูกระทะกินเองที่บ้านเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ แค่มีคนอร์ซุปก้อนรสหมู แล้วก็ผงปรุงรสคนอร์อร่อยชัวร์ก็สามารถทานหมูกระทะแบบครบเซตแบบนี้ได้ง่ายๆแถมอร่อยด้วยนะครับ แต่ก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมลดการปรุงที่มากจนเกินไป แล้วก็เพิ่มสีสันของหน้าตาอาหารด้วยผักหลากหลายชนิดครับผม ใครที่ชอบทำอาหารแต่ว่าไม่อยากเตรียมของเยอะนะครับ ผมว่าคนอร์ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับ หาซื้อได้ง่ายที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านค้าทั่วไปครับ ตอนนี้คนอร์มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกลุ้นรับสร้อยคอทองคำครึ่งสลึงจำนวน สี่ รางวัล เพียงแค่โพสต์ภาพหมูกระทะที่ทำจากคนอร์พร้อมบรรยายและติดแฮชแท็กคนอร์ก้อนลงน้ำคนอร์ผงลงหมู แล้วแชร์ลงใน Facebook พร้อมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองได้ง่ายๆ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ คลิปหน้าจะมีเมนูอะไรมาทำให้ดูเนี่ย กดติดตามมาได้เลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยขออนุญาตไป enjoy กับหมูกระทะต่อก่อนนะครับ
หนู อ่ะพี่หิวหมูหรือหนูจ๊ะอ่ะพี่หิวหมูหรือหนูจ๊ะกินหมูกระทะปาปูกาหนู